สวัสดีครับ นี่คือแรงแต่จริง จากคนอ่าน TIK Inspiration ช่องที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่มาเพื่อเขย่าหัวใจให้ลุกขึ้นสู้ ถ้าคุณกำลังท้อ กำลังลังเล หรือกำลังหลงทาง คลิปนี้อาจไม่หวาน แต่จะพูดกับคุณตรงๆ จากใจ พร้อมหรือยัง มาเริ่มกันเลย
คุณเป็นหนี้อยู่ใช่ไหม แล้วตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ มัวแต่นั่งเครียด ท่องตัวเลขในบัญชี นับยอดหนี้วนไปวนมา ไถมือถือดูคอนเทนต์ปลอบใจ หรือกำลังนั่งโวยวายว่าโลกไม่ยุติธรรม ตื่น โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ทุกข์เก่ง มันให้รางวัลกับคนที่หาทางรอดเก่ง หนี้มันก็เหมือนไฟไหม้บ้าน จะยืนร้องไห้ หรือลุยหาน้ำมาดับ คุณต้องเลือก เพราะถ้าคุณยังเอาแต่โฟกัสปัญหา คุณจะไม่มีทางเจอทางออก และนี่คือสิ่งที่ติ๊กสิริทัศน์อยากให้คุณได้สติ ได้ลุก และได้เริ่มคิดใหม่ ถ้าคุณเป็นหนี้ อย่าไปโฟกัสที่หนี้ เพราะวันนี้มีคนที่รอด เพราะโฟกัสถูกจุด ฟังให้จบ แล้วเปลี่ยนชีวิตตัวเองซะตอนนี้
เป็นหนี้อย่าไปโฟกัสที่หนี้ครับ ให้ทุ่มสุดกำลัง สุดตัว ไปที่การหาเงินเพิ่ม หารายได้เพิ่ม หาช่องทางที่จะมีรายได้มากกว่าเดิม ผมคิดแค่นี้จริง ๆ นะ และผมผ่านมาได้ทุกครั้ง เพราะผมคิดแบบนี้ ผมแค่กางรายจ่าย กางยอดหนี้ทั้งหมดออกมา เพื่อให้ผมรู้ว่าผมมีหนี้เท่าไหร่ ผมต้องหาเงินเท่าไหร่ และผมไม่สนใจแม่งเลย ผมเอาเวลา สมอง ความสามารถ ไปทุ่มเทคิด Products คิดหาเงิน วางแผนธุรกิจแล้วใส่สุด ใบแจ้งหนี้มา ผมไม่เปิดอ่าน ผมไม่สนด้วย ใครโทรมาทวง ผมปล่อยใบแจ้งหนี้ให้มันเน่าอยู่ในตู้ไปรษณีย์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ทักปรึกษาผม เรื่องชีวิต มีแต่คนมาบ่นปัญหาให้ผมฟัง ชีวิตแย่อย่างนั้น ชีวิตไม่ดีอย่างนี้ เป็นหนี้ blah blah ผัวไม่ดี ลูกไม่เอาไหน blah blah มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ถามผมว่าจะหาเงินเพิ่มยังไง จะทำอะไร ทำยังไงดี นี่อยากให้มองมันเป็นไฟที่กำลังไหม้บ้านเราอยู่นะครับ เวลาไฟไหม้บ้านส่วนใหญ่ มัวแต่ตกใจทำอะไรไม่ถูก โวยวายร้องไห้ตีโพยตีพาย ที่ถูกต้องคือตั้งสติ รีบหาน้ำมาดับไฟก่อน แล้วรีบโทรหารถดับไฟ หาต้นตอของไฟให้เจอ แล้วรีบหาน้ำให้มากที่สุด ดับมัน น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม ไฟไหม้บ้านทั้งหลัง คุณเอาน้ำแค่ขันเดียวไปสาด ไม่ดับหรอก น้ำต้องมากกว่าไฟ ต้องหาเงินให้ได้มากกว่าหนี้ นี่เป็นทางเดียวที่จะรอด
มีหนี้หนึ่งล้าน หาได้หนึ่งหมื่น ก็เหมือนน้ำที่น้อยกว่าไฟนั่นแหละ มีหนี้หนึ่งล้าน หาให้ได้ หนึ่งจุดห้า ล้าน ก็หมดหนี้ มันง่ายๆแค่นี้จริงๆ หลักการมันก็มีแค่นี้เท่านั้นเอง ที่จะสื่อคือ อย่าไปโฟกัสที่หนี้สิน อย่าไปโฟกัสที่ปัญหา โน่น ไปโฟกัสเรื่องหาเงิน เลิกงานสี่โมงเย็น ไปทำอะไรดีวะ ไปขายตลาดนัด หรือขายอาหารเดลิเวอรี่ดีวะ หรือจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้า หยุดเสาร์อาทิตย์ ไปทำอะไรดีวะ ไปรับอะไรมาขายมาทำดีวะ นี่ต้องคิดแบบนี้ ตั้งเป้าหมายให้ชัด กูจะทำมาหาแดกอะไรเพิ่ม พอได้อาชีพแล้ว ไปดูคนที่เขาสำเร็จในอาชีพนั้น เขาทำยังไง เขาทำแบบไหน เขาถึงสำเร็จ แล้วก๊อปปี้มาเลย เขาสำเร็จแล้ว เลียนแบบความสำเร็จได้เลย แล้วตั้งใจใส่ใจทุ่มเทแม่งให้สุด หาเงินให้ได้มากกว่านี้ แค่นี้เอง แค่นี้จริงๆ ผมไม่เคยเห็นใครโฟกัสหนี้แล้วรอดสักคน แต่คนที่โฟกัสที่หารายได้เพิ่ม ผมเห็นรอดทุกคน จากนี้เอาเวลาไปคิดดีกว่า กูจะหารายได้เพิ่มทางไหนได้บ้างวะ กูจะทำอาชีพอะไรเสริมดีวะ นี่ต่างหากทางรอด สิบ ปีก่อน ผมเป็นหนี้ หนึ่งจุดแปด ล้าน ผมใช้เวลา สิบแปด เดือน หาเงินได้กลับมา ห้าจุดหก ล้าน เพราะผมไม่สนใจหนี้สิน ผมสนใจการหาเงินให้ได้มากกว่าหนี้ สิริทัศน์ สมเสงี่ยม ปลอไม่ต้องทักมาเล่าปัญหานะ ผมเบื่อ ขี้เกียจฟัง แต่จะทักมา พี่หนู ผมทำธุรกิจอะไรดี ทำไงดี อันเนี้ยผมเต็มใจตอบ
ความจริงคือ คุณแม่งยังไม่ลุก คุณกำลังติดอยู่ในชีวิตที่วนลูปเดิม เงินเดือนออกมาวันที่หนึ่ง วันที่สองก็หมด แล้ววันที่สามก็เริ่มคิดถึงหนี้ วันที่สี่ก็เริ่มเครียด วันที่ห้าก็เริ่มนอย จากนั้นทั้งเดือนแม่งก็ดำดิ่งเหมือนเดิม แล้วทำไมมันไม่เปลี่ยน เพราะคุณแม่งยังไม่ลุก คุณแค่นั่งคิดเรื่องเงิน แต่ไม่ได้ลุกไปหาเงิน คุณพูดเรื่องปัญหาเก่ง แต่ไม่เคยพูดว่าวันนี้จะเริ่มทำอะไร คุณตั้ง status ว่าเครียด ตั้ง ไอ จี Story ว่าท้อ แต่คุณไม่เคยตั้งนาฬิกาปลุก ให้ตื่นเช้ามากกว่าเดิม เพื่อทำอะไรใหม่ ๆ คุณแม่งไม่ใช่ไม่มีทางออก แต่คุณไม่เดินออกมาต่างหาก ทุกวันนี้คุณมีมือถือ คุณมีอินเทอร์เน็ต คุณมีสมอง แต่คุณดันใช้มันไปกับการเสพคอนเทนต์ แทนที่จะเอามาสร้างคอนเทนต์ สร้างรายได้ สร้างโอกาส
คุณไม่ได้ติดหนี้อย่างเดียว คุณติดนิสัยสบาย ติดความกลัว ติดการหลอกตัวเองว่า กูทำเต็มที่แล้ว แต่ถามจริง ๆ คุณเต็มที่กับการหาเงินแล้วหรือยัง หรือแค่เหนื่อยจากการนั่งคิดซ้ำๆว่ามันแย่ หยุดบ่น แล้วลองเปิดใจฟังตรงนี้ดีๆ เพราะถ้าคุณยังไม่ยอมลุก ยังไม่ยอมเปลี่ยนจุดโฟกัส หนี้ที่คุณมี แม่งจะอยู่กับคุณไปอีกหลายปี ไม่มีใครรอดด้วยการจมอยู่กับความเครียด คนรอดคือคนที่ยอมรับว่า กูต้องลุก ตอนนี้
คุณโฟกัสผิดจุดตั้งแต่แรก คุณไม่รอด ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีเงิน แต่เพราะคุณเอาเวลา เอาสมอง เอาใจไปเทให้กับปัญหามากกว่าทางแก้ หนี้มันแค่ตัวเลข แต่มุมมองของคุณต่อตัวเลขพวกนั้น มันคือเชือกที่มัดมือมัดเท้ามัดหัวใจ คุณใช้เวลาคิดว่าทำไมกูต้องเจอแบบนี้ แทนที่จะคิดว่าจะพาตัวเองออกไปยังไง คุณถามหาโชคดี แต่ไม่เคยถามหาความกล้า คุณอยากรวย แต่ไม่อยากลำบากตอนเริ่ม คุณอยากหลุดพ้น แต่ไม่กล้าฉีกตัวเองออกจากความเคยชิน ความจริงมันแรงกว่านี้อีกนะ คุณแม่งแค่อยากสบาย มากกว่าที่คุณอยากเปลี่ยนชีวิต เพราะงั้นทุกครั้งที่มีโอกาส คุณจะปัดทิ้งด้วยข้ออ้าง ไม่มีเวลา ไม่เก่งพอ กลัวล้มเหลว แล้วคุณก็วนกลับไปจุดเดิม หนี้มันไม่ได้ฆ่าคุณ แต่วิธีคิดของคุณกับหนี้ต่างหาก ที่ฆ่าคุณช้าๆแบบไม่รู้ตัว ทุกคนแม่งเคยแย่ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ยอมอยู่แบบแย่ๆต่อไป คนที่รอด คือคนที่ยอมรับว่าแม่งพัง และตัดสินใจเปลี่ยนมุมมองกับปัญหา เพราะเมื่อคุณมองหนี้เป็นแรงผลัก แทนที่จะเป็นภาระ คุณจะเริ่มลุกได้ทันที
คุณต้องยอมรับก่อนว่าทุกอย่างมันเริ่มจากคุณ หนี้ไม่ได้เดินมาหาคุณ คุณต่างหากที่เดินไปหามันโดยการใช้เกินตัว ด้วยการประมาท ด้วยการผลัดวันประกันพรุ่ง ด้วยการหลอกตัวเองว่าทุกอย่างมันยังไหว ไอ้คำว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆเคลียร์ได้ เดี๋ยวค่อยคิด เดี๋ยวค่อยทำ มันเป็นคำที่ฆ่าคนมาเป็นล้าน และถ้าคุณยังไม่ยอมรับว่า คุณคือต้นเหตุของทุกปัญหาในชีวิตตอนนี้ คุณจะไม่มีวันแก้อะไรได้เลย เลิกโทษระบบ เลิกโทษเศรษฐกิจ เลิกโทษลูกค้า เลิกโทษคนรอบตัว และหันมาถามตัวเองตรงๆว่า วันนี้กูทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงบ้าง ไม่ใช่นั่งรอเงินเดือน ไม่ใช่ไถมือถือ แล้วหวังจะมีแรงบันดาลใจ ไม่ใช่บ่นเรื่องชีวิตจนเป็นนิสัย แต่คือการลงมือทำอะไรบางอย่างที่มันสร้างโอกาสใหม่จริง ๆ คุณจะไม่มีวันรอด ถ้าคุณยังคิดว่าคนอื่นต้องมาเข้าใจ เพราะโลกแม่งไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเข้าใจคุณ มันถูกสร้างมาให้คุณลุกขึ้นมารอดให้ได้ ชีวิตแม่งโหด แต่มันก็แฟร์กับคนที่กล้ายอมรับความจริง ยอมรับว่ากูเคยพัง ยอมรับว่ากูเคยตัดสินใจผิด แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยสมองไม่ใช่อารมณ์ แล้วจากตรงนั้นแหละ คุณจะเริ่มรอด
คุณจะรอดเมื่อคุณเลิกเป็นเหยื่อ แล้วลุกมาเป็นนักล่า อย่าใช้ชีวิตเหมือนเหยื่อที่รอความช่วยเหลือ โลกนี้ไม่มีใครว่างมาช่วยคุณตลอด แต่คุณช่วยตัวเองได้ ถ้าคุณเปลี่ยนสวิตช์ในหัวให้ได้ ชีวิตแม่งไม่มีใครมาจับมือคุณเดิน มีแต่คุณที่ต้องลุกและออกไปวิ่งเอง อยากรอด งั้นลุกแล้วไปหาทางทำเงิน ไม่ใช่ทางหนีปัญหา เลิกงานเย็น หาอะไรทำเพิ่ม ตลาดนัดก็ได้ Delivery ก็ได้ ไลฟ์ขายของก็ได้ โพสต์ในกลุ่มขายของก็ได้ รับจ้างรีวิว รับจ้างพิมพ์ รับจ้างแปล หาเถอะ หาให้เจอ แล้วลุยให้เต็ม อย่ารอไอเดียเจ๋ง อย่ารอแรงบันดาลใจ แม่งเสียเวลา จงเลือกทำอะไรที่มันเริ่มได้เลย แม้มันจะเล็ก แต่มันก็พาคุณไปข้างหน้า หาทางลัดไม่เจอ ก็เดินทางยาว แต่ต้องเดิน อย่าอยู่นิ่ง เพราะอยู่เฉยๆ คือไฟมันลาม คุณมีเวลาหลังเลิกงาน คุณมีเสาร์อาทิตย์ คุณมีมือถือ คุณมีความรู้บางอย่างแน่ๆ หยิบมันออกมาใช้ซะ ขอแค่คุณตั้งคำถามใหม่ ไม่ใช่ กูจะรอดไหม แต่คือ กูจะหาเงินเพิ่มจากทางไหนได้บ้าง เปลี่ยนคำถาม เท่ากับเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนจากความกลัวเป็นความกล้า เปลี่ยนจากฟังคนอื่น เป็นทำด้วยตัวเอง แม่งไม่ต้องรอให้พร้อม เริ่มตอนยังไม่พร้อมนั่นแหละ แล้วความพร้อมมันจะมาทีหลัง
เหนื่อยให้ถูกจุด แล้วแม่งจะคุ้มกว่าที่เคยเหนื่อยมา หลายคนบ่นว่าเหนื่อย แต่เหนื่อยแบบเดิม เหนื่อยอยู่กับที่ เหนื่อยกับหนี้เดิมๆ เหนื่อยกับงานประจำที่เงินไม่พอ เหนื่อยกับชีวิตที่ไม่มีทางออก แต่ไม่เคยถามตัวเองว่า กูเคยเหนื่อยเพื่อสร้างอะไรใหม่หรือยัง เหนื่อยกับการเปลี่ยนชีวิต มันคนละแบบ มันเจ็บ แต่มันพาไปข้างหน้า มันโหด แต่มันทำให้วันหนึ่งคุณไม่ต้องกลัวหนี้อีก คุณอาจต้องนอนน้อยกว่าคนอื่น ตื่นเช้ากว่าคนอื่น เหนื่อยกว่าคนอื่น แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณทำแค่นี้แล้วหลุดพ้นจากชีวิตที่แม่งพัง มันไม่คุ้มตรงไหนวะ เหนื่อยวันนี้เท่ากับสบายวันหน้า ไม่เหมือนเหนื่อยแบบเดิม เท่ากับแม่งอยู่เหี้ยแบบเดิม คุณอาจจะเริ่มจากศูนย์ แต่คนที่เริ่มจากศูนย์แล้วกล้าลุย วันหนึ่งแม่งจะเกินร้อย หยิบมือถือขึ้นมา หางานเสริม ดู YouTube หาความรู้ ลองโพสต์ขายของ ลองเปิดเพจ ลองอะไรใหม่สักอย่างแล้วโฟกัสให้สุด อย่าแค่อยากรอด ให้แม่งอยากเปลี่ยนทั้งชีวิตเลย คุณจะได้เห็นตัวเองเวอร์ชั่นใหม่ ที่ไม่ใช่คนที่นั่งรอเงินเดือน ไม่ใช่คนที่ตื่นมาท้อ แต่เป็นคนที่แม่ง ลุยแม่งทุกวัน เพื่อเอาตัวเองออกจากขุมนรกหนี้ เหนื่อยแบบมีทิศทาง เหนื่อยแบบใส่ใจ แม่งคุ้มกว่าเหนื่อยแบบเหวียนโลก แน่นอนอยู่แล้ว
จะรอดหรือไม่ มันเริ่มที่คุณเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครแม่งรอดจากหนี้ด้วยการนั่งมองตัวเลข ไม่มีใครปลดภาระชีวิตด้วยการตั้ง status เศร้า ไม่มีใครเปลี่ยนอะไรได้เลย ถ้าแม่งยังนอนดูซีรีส์จนเช้า แล้วบ่นว่าโลกมันไม่แฟร์ โลกมันไม่แฟร์กับคนอ่อนแอ แต่โลกมันให้โอกาสคนที่ลุกมาโคตรสู้ หนี้ไม่ใช่ปีศาจ มันแค่ไฟ และไฟต้องใช้น้ำดับ ไม่ใช่น้ำตา คุณแม่งจะล้มก็ได้ แต่ขอให้ล้มตอนที่คุณกำลังวิ่ง ไม่ใช่ล้มเพราะนั่งเฉยๆ แล้วหมดแรง หยิบชีวิตคืนมา เอาเวลาที่เคยบ่นไปวางแผน เอาเวลาที่เคยกลัวไปหาอาชีพเสริม เอาเวลาที่เคยฟังแต่เพลงเศร้า ไปฟังคนที่แม่งเคยเจ๊งแล้วลุกขึ้นได้ คุณมีสองทาง อยู่แบบนี้ไปอีกห้าปี แล้วก็เจอหนี้ชุดใหม่ เริ่มเปลี่ยนตอนนี้ แม้มันจะโคตรเหนื่อย แต่แม่งคือทางพ้น ขอแค่คุณไม่ยอมแพ้ ไม่เลิกพยายาม ไม่เลิกหาเงินเพิ่ม ไม่เลิกลุกในวันที่โคตรเหนื่อย แล้ววันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับมา แล้วพูดได้เต็มปากว่า กูเคยเป็นหนี้ แต่กูรอด เพราะกูแม่งลุกขึ้นสู้
ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าเนื้อหาโดนใจหรือกระแทกใจคุณแม้แต่นิดเดียว กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ใครสักคนที่ต้องได้ยินสิ่งนี้ และถ้าคุณอยากฟังอีก เจอกันได้ใหม่ในตอนหน้า เพราะโลกมันแรง คนมันจริง และเราจะไม่ปล่อยให้คุณเดินลำพัง แรงแต่จริงจากคนอ่าน TIK Inspiration